วิดีโอก่อนหน้านี้ผมได้มีรีวิวในส่วนของรถใหม่ที่นี่มีบริการทั้งออฟโรดในส่วนของรถใหม่ที่ต้องการอัปเกรดช่วงล่างนะครับเปลี่ยนล้อยาง และด้านหลังก็จะมีงานมีบริการในส่วนงาน custom ด้วยนะครับสำหรับออฟโรดที่ต้องการ ดัดแปลงช่วงล่างนะครับวางคานทำระบบเปลี่ยนจากแหนบเป็นคอยสปริงนะครับหรือว่าแต่งรอบคัน พี่ขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราคุยกันในส่วนรถใหม่
ครับผม
นะครับทาง Gazzy สี่คูณสี่ยังมีอีกบริการหนึ่ง
ครับผม
นะฮะก็คืองานในส่วนของ custom
ครับผม
สำหรับรถออฟโรดที่ต้องการวางคานเปลี่ยนจากแหนบเป็นคอยสปริงใส่ชุดแต่งรอบคัน
ครับผม อ่าหรือรถกระบะธรรมดาอยากให้ทำให้เป็นขับสี่เป็นโฟร์วิน
ครับ แปลงจากขับสองเป็นขับสี่ประมาณนั้นคือ
อะไรอย่างนี้นะครับ ใช่
shop ในส่วนของ custom เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนู้นนะฮะ
ครับผม
มีจอดอยู่อีกหลายคันนะครับมีคาริเบียนด้วยนะครับทีนี้วันนี้มาเจอเนี่ยผมมาเจอ Toyota Hilux สามรุ่นสาม gen เลย ก็คือ Toyota Hilux Hero Toyota Hilux Mighty นะครับและก็ Toyota Hilux Tiger เดี๋ยวพามาชมคันนี้ก่อนเลยคันนี้นะฮะ Toyota Hilux Hero
อ่า ครับผม
คันนี้ผมเห็นเมื่อหลายเดือนก่อนสภาพกิฟสวยมาก
<laughs>
ตอนนั้นอยากจะมาถ่ายมากนะครับ ตอนนี้อาจจะ
ผ่านไปหนึ่งทริปครับ คันนี้ผ่านไปหนึ่งทริป
ผ่านไปหนึ่งทริปก็จะออกมาสภาพแบบนี้นะครับ
<laughs>
ตอนนั้นกิฟมากจริงๆเพิ่งเสร็จเลยใช่ไหมครับ
เพิ่งเสร็จครับ แล้วก็เข้าทริปเลย
ตอนนั้นครับหรือว่าตอนที่เสร็จใหม่ๆตอนนั้นคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
คันนี้เป็น แอล เอ็น หกห้า เป็นรถแท้นะครับ แต่ว่าเราก็มาเปลี่ยนคาน ใหม่หมดนะฮะ อัปเกรดแหนบใหม่ โช้คใหม่ อัปเกรดระบบเฟืองขับเคลื่อนใหม่ทั้งหมด เครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มาทำชุดรอบคัน นะครับ อันนี้ เอาไว้เที่ยว ไว้เที่ยว
แอล เอ็น หกห้า ก็คือมันจะเป็น Hero พื้นฐานขับสองใช่ไหมครับ
ตัวนี้หกห้าเป็นขับสี่
หกห้าเป็นขับสี่อ๋อหกห้าแท้จะเป็นขับสี่
ใช่ ครับ
ก็จะเป็นคันแข่งหน้าหลังอยู่แล้ว
เป็นคันแข่งอยู่แล้ว แต่ของเดิมด้วยสภาพที่มัน อายุมันเยอะ
ครับ
นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับคันนี้ เครื่องเดิมก็จะเป็นเครื่อง สองพันสี่
แต่พี่ฝันยังใช้เป็นระบบแหนบหน้าหลังอยู่
ใช่ครับ เป็นแหนบหน้าหลัง บำรุงรักษาง่าย
ครับ
ค่อนข้างอึดถึกทน
ครับอันนี้เน้นลุยจริงๆ
<laughs> ใช่ครับ
ครับเดิมเป็นเครื่องเอ่อเป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลครับ
ดีเซลครับ
ดีเซล สองพันสี่
ครับผม
แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรครับ
ก่อนหน้านี้เป็นเครื่อง หนึ่ง เค แซด นะฮะเป็นเกียร์วีโก้
ครับ ครับ
ตอนนี้เครื่องก็ ขายลูกค้าไปแล้วนะครับ
ตอนนี้คันนี้ยังไม่สามารถขับได้
ขับไม่ได้เพราะเปลี่ยนเครื่องฮะโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่
ครับ ครับ อันนี้มา preview ให้ดู
ครับ
นะเดี๋ยวเราจะต้องคุยกันเรื่องของโปรเจกต์หน้านะครับว่าคันนี้จะถูกอัปเกรดเป็นยังไงบ้างนะครับที่คิดไว้ก็คือจะเปลี่ยนเครื่องใหม่
ครับผม ครับผม อ่าเป็น หนึ่ง เค ดี ฮะ
ครับ
หนึ่ง เค ดี Turbo เอฟ ห้าห้า
ครับจาก หนึ่ง เค แซด นะฮะเป็นหนึ่งเค
ครับผม
ดี
ครับเป็นเครื่องวีโก้
นะครับ เอฟ ห้าห้า คาดว่าแรงม้าจะอยู่ที่สักเท่าไหร่ครับ
ผมวางไว้สักสามร้อย
สามร้อยแรงม้า ครับเดี๋ยวต้องรอชมกัน
ครับ
ครับแล้วช่วงล่างจะมีอัปเกรดอะไรเพิ่มไหมครับ
ช่วงล่างไม่น่าจะต้องอัปเกรดเพราะช่วงล่างรองรับหมดแล้วนะฮะพวกนี้เองอย่างเฟืองเฟืองข้างในเนี่ยก็จะเป็นเฟืองไนโตรนะครับเพลาขับด้านข้างก็จะเป็น
ครับ
chromoly หมดแล้ว
ครับ
นะครับคันนี้ winch ก็จริงๆถอดเก็บไว้ตัวนี้จะเป็น winch หน้าจะเป็น winch แปดสองเจ็ดสี่
ครับ
นะฮะ
คันนี้พี่ฝันบอกว่าเป็นรถพี่เอง
ใช่ครับ
ตอนนั้นจัดเต็มที่
ต้องเต็มครับรถเจ้าของ
ครับ เดี๋ยว step ต่อไปก็จะเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวพาชมงานงานสร้างของทาง Gazzy สี่คูณสี่นะครับ
ครับ คันหน้าเป็นพาโดแล้วตอนนี้
อ๋อคันหน้าพาโด
เป็นเจ็ดแปดนะฮะคันหลังเป็น
ครับ
Tiger
อ๋อคันหน้าพาโดเจ็ดแปด
แล้วก็ ใช้เป็นระบบ diff lock
ครับ
diff lock หน้าหลัง
ครับ
ไฟฟ้านะฮะก็จะมีอัปเกรดเป็นลม ใช้เป็นลมยิงแทน
ครับ
ในอนาคต
ครับอ๋อจะอัปเกรดเป็น air lock
ครับใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วแหนบใช้ของอะไรครับ
แหนบหน้าเป็นแหนบหน้าหลังเป็นไอรอนแมนฮะตัวนี้ โช้คจะเป็นของ Hotbit sub tank ปรับแปดระดับหน้าหลัง
ครับงานซุ้มโช้คนี่ก็จะเป็นงานสร้าง
ใช่ครับสร้างทุกชิ้นครับงานสร้างที่ทุกชิ้น
นะโอ้ตอนนั้นเห็นรูปช่วงล่างแล้วอยากจะมาถ่ายให้ได้เลยนะฮะ
อาจจะมีการอัปเกรดด้านหน้าเป็น coilover โช้คเดี๋ยวขอดูเวลานิดนึงเพราะว่าถ้าทำรถตัวเองจะไม่ได้ทำรถลูกค้า
เดี๋ยวผมจะไปค้นรูปเก่าให้ดูไม่คิดว่าจะเอาไปลุยหนักขนาดนี้
<laughs> นี่ยังไม่หนักครับทริปนี้เบามาก
ทำ ทำขนาดนั้นนะครับโอ้โห
ต้องไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูคันเก่าผมด้านหลังซึ่งขายไปแล้วนะฮะนี่เขากลับมายับมากคันนั้น
ครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับสำหรับผลงานสร้าง
ครับผม
Hilux Hero แอล เอ็น หกห้า ของทาง Gazzy สี่คูณสี่
ครับผม
มาถึงอีก gen หนึ่งนะครับเป็น
ครับ
Toyota Hilux Mighty
ครับ คันนี้เดิมจะเป็น Mighty X ขับสองธรรมดาเลย
ครับ
นะครับขับสองธรรมดา
แอล เอ็น แปดห้า
ตัวนี้เป็น รหัสผมก็จำไม่แม่นแล้วรหัสมันเยอะจัดโตต้า แอล เอ็น เก้าสิบ
อ๋อเก้าสิบแล้วนะครับ
ตัวนี้เป็นเก้าสิบ
ครับ
นะครับ
จากขับสอง
ใช่ครับ
ฮะทำเป็นขับสี่
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็วางคานใหม่หน้าหลังเป็นของ Land Cruiser วี เอ็กซ์ แปดสิบ
ครับอ่าเป็นคานวี
นะฮะด้านหน้าก็ใช้เป็น
เอ็กซ์
coilover โช้ค นะครับเป็นโช้คยาว เป็นโช้คยาวทะลุขึ้นฝากระโปรงมานะครับ
โอ้ใช้ coilover โช้คด้วยนะครับ
ครับผม
ทำไมคันนี้ใส่เป็น coilover โช้คเลยครับต้องการระยะยืดยุบขนาดนี้เลยนะฮะ
ยืดยุบที่ดีขึ้นแล้วก็ความนุ่มนวล
อ๋อ
พวกนี้จะขับนุ่มสบายมากขับสบายใกล้เคียงรถปีกนกนะอารมณ์ feel พวกนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
แต่ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นหน่อย
ก็ ก็ตามเกรดของเลย
<laughs> ครับแล้วด้านหลังครับ
<laughs> ด้านหลังเป็นแหนบครับเป็นแหนบด้านหลังเป็นแหนบเหมือนเดิม คันนี้จะเห็นว่าช่วงช่วงรถ จะสั้นๆแต่ว่าเราไม่ได้ตัดชัสซีนะฮะคันนี้ไม่มีการตัดชัสซีเลย
ครับ ย่นท้ายย่นท้ายกระบะ
ย่นท้ายย่นหน้าเลื่อน body
อ๋อใช้วิธีท้ายนี่ก็คือตัดตรงขอบ
ตัดครับ แล้วก็ตัดหน้า ตัดหมดเลย
เอ๊ะพี่ฝันถ้าตัดหน้าแล้วระยะซุ้มล้อล่ะครับ
ผมเลื่อน body ทั้งทั้งเส้นมาดูตรงนี้ให้ดู คันนี้เนี่ยจริงๆเราเราเราไม่ได้ตัดชัสซีจะเห็นว่าหัวชัสซีอยู่นี่
ครับ
จริงๆหัวรถต้องมาอยู่นี่
อ๋อเข้าใจแล้ว
เราทำฐานรับ body ใหม่
อ๋อทำจุดยึดบอดี้ใหม่
เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลยเพื่อเพื่อที่จะให้รถมาดูสั้นแต่ฐานล้อยังยังยาวเหมือนเดิม
อ๋อ ครับ
นะฮะฐานล้อยาวเราได้เปรียบเวลาที่ที่เข้าไปในพื้นที่ที่ชันอะ
ครับ อ๋อใช้วิธีนี้เลย
ใช้วิธีนี้เลย
เวลามองมาอย่างนี้เหมือนเป็นช่วงสั้น
ใช่ครับ
ครับแต่ความยาวชัสซีเท่าเดิม
เท่าเดิมฐานล้อก็
ยาวขึ้น
ยาวขึ้น
โอ้เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจมาก <laughs> อันนี้เป็นล้อสิบหกนิ้วหรือเปล่าครับ
ล้อขอบสิบหกฮะสามหกห้าเจ็ดห้า สิบหกก็ประมาณสักสี่สิบนิ้ว
ครับโอ้สี่สิบ
สี่สิบนิ้ว
สี่สิบนิ้วเลยนะครับ ขุมพลังครับเครื่องอะไรครับคันนี้
เป็น หนึ่ง เค แซด ครับ หนึ่ง เค แซด เปลี่ยนอัปเกรดเทอร์โบเป็นของ D-Max D-Max สามพัน ปาก สี่สี่ แล้วก็ทำปั๊มใหม่
ครับขอดูห้องเครื่องสักหน่อยครับ
ได้ครับ อาจจะเลอะสักหน่อยนะครับเพราะรถมันจอดนาน
วันนี้มาถ่ายที่ Gazzy สี่คูณสี่ ไม่ได้เซตอะไรกันเลยนะครับถ่ายกันแบบสดๆเลย
ฝากระโปรงจะเปิดไม่ออกด้วยครับเพราะไม่ได้เปิดมานาน คันนี้เป็นรถของเพื่อน ทำมาจอดฮะ <laughs> ยังไม่เคยเข้าทิปคันนี้
จอดกี่ปีแล้วครับ
น่าจะมีสามปีแล้วครับ
โอ้โห ครับ
<laughs> เสร็จมานานแล้วคันนี้
อ๋อนี่โอ้โหซุ้มโช้ค
จน
ขึ้นมานี่เลยนะฮะสองข้าง
ครับ ครับผม
แต่ห้องเครื่องดูโล่งมากนะครับเพราะว่าปาดซุ้มล้อ
ต้องปาดออก
นะครับหลบคอยโอเวอร์โชค
แบตเตอรี่ก็จะย้ายหมดเลย
นะฮะ แล้วแท่นเครื่องก็ต้องสร้างใหม่ถูกไหมฮะ
ไม่หมดเลยครับ
นะเพราะว่าขยับตาม
ขยับตามขยับตาม
แต่ดูไม่แน่นมากนะครับ
ไม่แน่นมาก
แต่ท่อหนอแต่ท่อนี่ใหญ่มากนะฮะ ครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับเดี๋ยวให้พี่ฝันแนะนำหน่อยคันนี้มีระบบ Air Locker
ครับ
ที่ค่อนข้างพิเศษ
ตัวนี้จะใช้เป็นปั๊มลมของ เอ อาร์ บี ขนาดใหญ่เป็นตัวใหญ่เป็นปั๊มเขาเรียกปั๊ม twin นะฮะอยู่ด้านใน ตัวนี้เติมลมลมยางล้อได้ด้วยแล้วก็ใช้ยิงแอร์หน้าหลังหรือว่าถ้าเราเพิ่มถังลมก็สามารถปั๊มลมเก็บตัวนี้แรงแรงดันเยอะครับดีมาก
ถ้าเราเห็นทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยมอเตอร์เนี่ยตัวเดียว
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คู่เลย
เป็น twin เลยคันนี้อาวุธค่อนข้างเยอะ
วินเลยนะครับ
คันนี้มี winch หน้าหลังมี air locker มีมีหมดนะครับ ยังไม่ได้ไปลองในป่านะครับ
น่าเสียดายมากนะครับโอ้โห
<laughs> ต้องต้องให้เจ้าของไปลองเองเราไม่กล้าไปลองเราลองได้ได้ได้ประมาณนี้เนี่ย
อ๋อ ครับครับ
winch ด้านหลังก็จะเป็นของวอน นะฮะ เก้าจุดห้า เอ็กซ์พี
ครับ เอวินหน้าเมื่อกี้เป็นตัว
แปดสองเจ็ดสี่ แล้วก็อัปเกรดมอเตอร์เป็น
พิเศษ
เก้าจุดห้า เอ็กซ์ พี แล้ว
ครับ
นะครับเป็นแบบเชือกรู้สึกแบบเชือกคันนี้
ครับอ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับ gen ที่หนึ่ง gen ที่สอง
ครับ
เดี๋ยวไปดู Hero อีก gen หนึ่งนะครับปีใหม่ขึ้นมา และเดี๋ยวจะพาไปดู shop งานสร้างด้วยนะครับด้านหลัง
เป็นรถของน้องๆในในในทีมนะฮะ
ครับ
คันนี้ทำเต็ม เยอะเหมือนกัน
นี่ฮะ
นี่เข้ามา maintenance นะครับ เข้ามา maintenance
อ๋อนี่ maintenance นะครับ
ใช่ครับ maintenance งานนี้เป็นงาน maintenance ก็คือเปลี่ยนพวกลูกปืนล้อซีล
ครับ
ปากเพลาอะไรพวกนี้ครับเปลี่ยนระบบเบรกเพราะคันนี้เขาจะลุยจะเห็นร่องรอยการต่อสู้เขาเยอะมาก
ครับดูจากสภาพรถแล้วในพอจะเดาได้
ครับผม
คันนี้ใช้คานอะไรครับ
คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ หน้าหลัง พื้นฐานเดิมจะเป็น Tiger เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะฮะคันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิม
ครับ
รถเดิมเป็นขับสี่อยู่แล้ว จริงๆก็มีนั่นน่ะ รถแท้เขาเรียกรถแท้ก็คือ แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก
อ่านี่ฮะ
คันนี้เข้ามา service เปลี่ยนช่วงล่างอัปเกรดใหม่ทั้งระบบเหมือนกัน
นี่ service เหรอครับยัง
อัปเกรดฮะเรียกว่าอัปเกรดดีกว่าคันนี้อัปเกรดใหม่เพราะว่าของเดิมรถอายุระดับ
นะอ๋อ ครับ
ยี่สิบ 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 สามสิบ ปีแล้วมั้งฮะตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนแหนบเปลี่ยนโช้คใหม่
เป็น
ทำอะไรใหม่ใหม่หมด
เป็นรุ่นที่คลาสสิกมากนะครับสายออฟโรดนี่ชอบมาก
ใช่ครับ ใช่อันนี้เรียกว่าของแท้
อันนี้แถมแล้วกันนะฮะหลังจากนี้เมื่อกี้ให้ดูกันแล้วนะครับ
นะฮะ ครับ
Hero Mighty Tiger นี่คันนี้ที่พี่พี่ฝันบอก
คันนี้จะเป็นรถคู่บุญเมื่อก่อนแต่คันนี้ผมขายขายไปแล้ววันนี้ก็เข้ามา service เหมือนกัน คันนี้จะเป็นเมื่อก่อนจะใส่ล้อเอ่อสี่สิบนิ้ว
ครับ
สี่สิบนิ้วคันนี้เครื่องเป็นนิสสัน คิว ดี สามสิบสอง
ที่บอกว่าเปลี่ยน body นี่คือยังไงครับ
ผมเล่นจนความเละหมดนะครับนี่เปลี่ยนแล้วนะฮะนี่เปลี่ยนแล้วนะนี่อันใหม่แล้ว
ครับ ที่เห็นยับยับนี่คือเปลี่ยนมาแล้วนะครับ
เมื่อก่อนคือคือคือเล่นหนัก นะฮะเครื่องก็จะเป็นนิสสัน นี่เครื่องเครื่องแรกจะเป็น บี ดี สามสิบ แล้วก็พังไปแล้วก็ มาเป็น คิว ดี
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้อาวุธจะน้อยลงเมื่อก่อนจะมีระบบ air lock มีอะไรทุกอย่างคันนี้เป็นคันแรกๆที่เราสร้างเป็น gen แรกๆเป็น gen แรกๆ
ครับ เอ่อที่ใต้นี่ก็จะมี รายการแข่งออฟโรดเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีฮะมีงานแข่งชิงแชมป์ภาคใต้นะครับจัดโดย คุณแมนอาริแย
ครับ
นะฮะเป็นเป็นผู้จัด แล้วก็จริงๆมันก็จะมีงานแข่ง ชื่อว่างาน สุราษฎร์ออฟโรดเดย์ซึ่งจริงๆโปรเจกต์เราตั้งไว้ปีนี้แต่ว่าล้มไปกับโควิดเรียบร้อยนะฮะอาจจะเป็นปีหน้า
ครับครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นการแข่งของนักแข่งระดับประเทศมาทั้งหมด
ครับอืม
นะครับ ก็จะมี
ก็เป็นรายการใหญ่เหมือนกันนะครับในพื้นที่ภาคใต้
ใช่ครับรายการใหญ่ ใช่ครับ
คันนี้ทำอะไรครับ
คันนี้วางคานใหม่คันนี้รถวางคานมาแล้ว วางมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ เจ้าของอยากสร้างใหม่ อยากสร้างใหม่ก็อยู่ในขั้นตอนการทำซึ่งเจ้าของไม่รีบ
ครับก็เรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆเพราะว่า
ค่อยเป็นค่อยไป
ครับเพราะเพราะงานพวกนี้จริงๆระยะหลังเราเราเราไม่ค่อยได้รับจริงๆแล้ว
ครับ
นะฮะ
ใช้คานอะไรครับ
วี เอ็กซ์ แปดสิบ หน้าหลังฮะ
ครับเครื่องล่ะครับ
เครื่องเป็น หนึ่ง เค แซด ครับ อ๋อเข้ามาเปลี่ยนเกียร์ด้วย เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์พาโดนะฮะแล้วก็ติดตั้งวินเพาอะไรพวกนี้ครับคันนี้
ครับอ่า ครับครับ
คันนี้เจ้าของน่าจะทิ้งแล้วเจ้าของหายตัวฮะ
ทิ้งเลยล่ะ
<laughs> ให้มาเอาไม่เอากลับครับ
ครับ ไอ้คันข้างหน้า Mighty เมื่อกี้ก็ทิ้งไปสามปีนะครับคันนี้ทิ้งไปกี่เดือนแล้วครับ
คันนี้เป็นปีแล้วนะเจ้าของไม่รู้หายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาดูรายการเขาคงเขาคงจะนึกได้ว่าเขามีคันนี้อยู่อีกคันหนึ่ง
ครับครับ แล้วคันนี้ก็ใช้วินตัวพิเศษด้วยเหรอฮะ
ตอนนี้เป็นสองมอเตอร์ฮะ
อ๋อ
ตัวนี้จากสำนักคนซ่อมวินนะครับเป็นวินแปดสองเจ็ดสี่แล้วก็มีการอัปเกรดเพิ่มมอเตอร์เป็นสองตัว
อ๋อ ครับ
นะครับตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นเป็นตัวเก่าของไอ้คันเขียวผมนะ
ครับก็เจ้าของพี่เจ้าของรถทั้งสองคันนี้นะครับ
นะฮะ
ก็ถ้าภายในสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ ถ้าไม่มารับรถเดี๋ยวพี่ฝันจะขออนุญาตขายเลยนะครับ
อาจจะชำแหละขายเป็นกิโล
นะฮะนี่เป็นอีกอีกร้านหนึ่งนะครับที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของออฟโรดทั้งรถใหม่และรถเก่าที่เป็นงานสร้างงาน custom นะครับสำหรับ
ครับผม
Gazzy สี่คูณสี่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีและอีกสาขาหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฝันมาก
ครับผม ขอบคุณมากคร
ครับสัวัสดีครับ
บ